รีวิวกระเป๋าจากช้อปปี้นะคะ ซื้อมา179บาท ใช้โค้ดส่งฟรีนะคะ เหลือ179เท่าเดิมนะคะ มี4ซิปนะคะ นี่นะคะซิปที่1 1 2 3แล้วก็4นะคะเดี๋ยวเราจะรูดให้ดูนะคะ นี่นะคะกระเป๋า นะคะ ข้างในก็เป็นลายนะคะ เนื้อผ้าวัสดุที่ใช้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ เดี๋ยวเราจะบอกนะคะว่าซื้อมาจากร้านไหน นะคะ เป็นแบบ พลาสติกนิ่มๆนะคะ มีสายนะคะ มันเป็นแบบคาดเอวนะคะ ไม่ใช่คาดอกเพราะว่าถ้าคาดอกสายมันจะยาวกว่านี้แต่ว่าเราก็ปรับให้มันคาดอกได้แต่ว่ามันไม่ถนัดนะคะ ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะสายมันไม่ยาว เพราะว่ามันทำมาคาดเอวโดยเฉพาะนะคะ เนี่ยค่ะ ซื้อมาจากร้าน PPP Gift Shop นะคะ P 3ตัวแล้วก็ GIFT SHOP นะคะ ใส่โค้ดส่งฟรีนะคะ ถ้าไม่ใส่โค้ดส่งฟรีก็จะประมาณค่าส่งก็ประมาณ40บาทนะคะ39 40ประมาณนี้นะคะ จากช้อปปี้นะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเราจะรีวิวอะไรก็กดไลค์กดติดตามช่องเราได้เลยนะคะว่าเราจะรีวิวอะไรอีกนะคะขอบคุณค่ะ